ต้มน้ำร้อนใส่ให้ละลายแล้วกลับมาจากช้อปปิ้งซื้อของ <laughs> มาเคลียร์เองพี่น้องค่ะ
Kan altijd
เอ้ยช่วยกันเนาะป้าป้าเนาะตังเกียวแวนปา
Dat is dan nog niet afgekund.
<laughs> ยา เอาของออกจากตู้แข็งล้างแล้วก็เก็บให้ด้วย เมียบอกว่าเมียจะไม่ทำงานนะคะเขาบอกว่าแค่ต้มน้ำใส่ ตู้เย็นละลายให้หน่อยเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ยะตีนไก่มามา
Kijk.
<laughs> ตีนไก่ <laughs> เอ้ยพริกนะ ทำไปป้าป้าคนเก่ง โอเค ตู้นี้เป็นตู้ของยายจ๋านะแต่ มันเป็นน้ำแข็ง
Waar heb je die andere gedaan, die
เวกอาลามาว
groen? Allemaal weg.
นะ Warum niet in frigo direct
Dat even zwaar.
อันนี้ปลา <laughs> ปลาเหลือกี่ตัว เว ปลายังเหลือเยอะเอาสเต็ก <laughs> ปลายังเหลือเยอะนะ5
Oh.
6
5,
7
5.
8 9ปลาเหลือ9ตัวนะคะ อาหารจริงๆอ่ะรอบนี้ยายจ๋าปล่อยให้สามีล้างตู้เย็นปล่อยให้หมูเนื้อหมด แต่ตู้นู้นนะตู้นู้นอีกต่างหากนะ นก
Ja, wat is het terug?
What is that ตู้นู้นแน่นปึงตู้นู้นตู้ฝรั่ง เฟรนช์ฟรายของทอดนะไอติมนะ แม็กซิมัม ลูกชิ้นปลามามา
Ja, dat is ook daar, hè?
อย่าดัดอีซาลับเตอดุนมาซ้ำอ่ะน้ำยาขนมจีนเหลืออยู่2กระป๋อง น้ำยาป่านะคะ ตู้นู้นแตะของเขาไม่ได้เลยโน่นเครื่องทอดเฟรนช์ฟราย <laughs> ลูกชิ้นปลาไปยัดแต่นู่นกับปอเปี๊ยะ เอ้ยทำดีๆป้าป้า
Is dat?
หน่อไม้ยะดูมาซ้ำอ่ะ
Wat is dat?
ตะกันอก
Mag dat daar bij de groente?
ยะ โอเคกันลัดตะด้านนี้กุ้งจะอยู่ตู้นู้นนะคะ อันนี้ปอเปี๊ยะที่ทำไว้ เหลือเยอะไหมปอเปี๊ยะ
Dat is fijn.
อันนั้นสปาเกตตี้ซอสซอสของฝรั่งตู้นู้นตู้ฝรั่งใหญ่กว่า เยอะกว่านะ อันนี้ลูกชิ้นมาม่าลูกชิ้นปลา ปอเปี๊ยะ โอเค
Een hamburger van Max.
แฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยวฟอร์มอร์กันไม่ใช่
Huh? Dat is zo.
ไอ จัดการเอาเข้าตู้โหไอติมเขาซื้อมาเป็นชั้นหนึ่งเลยนะไอติมล้วนๆนะของแม็ก มินิแม็ก ไม่ต้องห่วงนะคะของหวาน เพราะไอติม500 กรัมคุณเธอกิน2 ครั้งหมดมันชามก๋วยเตี๋ยวอะ โอเค สะอาดแล้วตู้นี้ตู้ไทยนะคะ ชั้นบนปอเปี๊ยะสามียายจ๋าเรียบร้อยกว่ายายจ๋านะเอาจริง <laughs> นะ เมื่อเช้า แม่กำลังจะออกไปมาถอดปลั๊กเก็บของออก ที่รักอยู่ต้มน้ำใส่ตู้เย็นให้หน่อยนะ งั้นยายจ๋าบอกฉันหยุดวันเดียวจะไม่ให้ฉันพักเลยไงเนี่ยยังน่วมปางตายเลยอาทิตย์นี้แรงหน้างานหนักมาก เขาบอกแค่ละลายเดี๋ยวฉันมาเคลียร์อ่ะคุณเธอก็ต้องเคลียร์นะคะพี่น้องคะ นี่แหละคือชีวิตในต่างแดนเนาะ ไม่มีอะไร perfect นะคะร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ นิสัยแบบนี้การช่วยเหลือแบบนี้ ไม่ได้แค่ในวิดีโอนะคะ <laughs> สำหรับชีวิตยายจ๋าผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้เลยพี่น้องคะ ช้อปปิ้งซื้ออาหาร ร่วมด้วยช่วยกันงานบ้าน นะดูแลลูกหลาน เพราะว่ายายจ๋าทำงานตลอดมา ถามว่า ชีวิตอยู่กับเขาลำบากไหมยายจ๋าไม่ได้มองว่าลำบากเพราะเราเลือกนะคะก็ยังดีที่เขาลุกขึ้นมาร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่พังเหรอ <laughs> โอ้เป็นไปได้นะตู้ว่างแล้วนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ฝรั่งจะซื้ออะไรมาให้เนาะ ซื้อกับข้าวมาแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาล็อกนู้นข้างบนปอเปี๊ยะ ลูกชิ้นปลานะคะลูกชิ้นหมูก็ยังไม่มีลูกสาวบอกอยากกินลูกชิ้นไก่ย่างก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า ขอบคุณป้าป๋า <laughs> เอาอันนั้นซอสฝรั่งไม่เอา ป้าป๋าซื้ออะไรมาให้หม่าม้าวันนี้
Ja, dat kan ook niet.
วันเยโก้ปะอาลามาว
Is wel in de
โอเค
Is het hebben?
นางพาลูกไป เช็ครถนะคะ สุดท้ายเห็นบอกว่าเปลี่ยนเยอะแยะเลย เปลี่ยนเยอะแยะเลย <laughs> อุ๊ยสวัสดีซะ เบียร์ช้างอยู่ซื้อมาจากไหนเบียร์ช้าง เอามาจากไหนเจบี้ คาฟู
Lidl.
อิเลเดอร์ โอ้ลีเดอร์มีเบียร์ช้างมีอวดเบียร์ช้างด้วยพี่น้องค่ะ โอ้ แอบถือเบียร์ช้างมา2 กระปุก <laughs> นางพาลูกไปเช็ครถแล้วก็รถจอดไว้ให้เขาเปลี่ยนนะแล้วก็เตลิดไปช้อปปิ้งลูกสาวก็ไม่ค่อยดีเนาะติดโควิด <laughs> มานอนอยู่เนี่ยแถมยังไม่เสร็จเลยนึกว่าเช็คเปล่าๆนิดๆหน่อยๆเห็นบอกต้องเปลี่ยนล้อใหม่หมดเลย เงินกระเป๋าไม่มีใครจะสำรองจ่ายก่อนวันนี้สงสัยไม่พ้นป้าป๊านะคะพี่น้องคะ เออ ว้าวป๊าป๊าซื้ออะไรมาบ้างเอ่ย โอ้ doen barbecue buiten ไก่
Allee, kom, dat is.
หมักซอส
Je pakt even vast, want ik kan.
เดี๋ยวมาม่าเอาเข้าเครื่องอบนะ มาดูซิว่านางซื้ออะไรมาบ้างนะคะ เข้าตู้แข็งเลยเหรอป๊าป๊า เอาเข้าตู้แข็งเลยเหรอ <laughs> อ๋อ นี่สลัดทูน่าสำเร็จ
Spek heb je nodig voor hier?
เยะรัดมา หมูสามชั้น
Hoeveel één?
เอ็นขนุก
Vier nog niet.
นี่เตรียมซื้อ ของ
Hier spek is die voor daar of in de vriezer?
อย่าเอ็นเจอขนุก
Ja, maar moet dan die klein daar in de vriezer?
แต่กันโอเค <laughs> ตู้เล็ก
Deze vriezer.
Ja, doen direct vriezer. อือฮึ ซื้อ
En hier ook direct in de vriezer?
Ja โอ้
Al dat
ดีเลยมีอกไก่แล้วนะ moet in vriezer ใส่ตู้แข็งก่อนให้มันแข็งก่อนแล้วเดี๋ยว Ja, moet allemaal in vriezer.
Diepvries niet.
นี่ kan barbecue straks ปะ
Diepvries. Ja, ik weet het niet.
Deze avond samen met papa. เก็บของเข้าตู้อาหารลูกอาหารเมียนะคะ จัดการ โอ้โห บอกเลยว่าหมดจริงๆ <laughs> อันนี้ พาสต้า ยายจ๋าบอกจะให้ซื้อของสำเร็จไว้บ้าง บางทีเวลายายจ๋าเหนื่อยบอกตรงๆว่ายายจ๋าทิ้งเอาจริงๆนะ ทิ้งเอาจริงๆ <laughs> อัดเข้าตู้แข็งนะคะ ลดราคาหรือเปล่า ฮะ Is a goeie prijs อันนี้มาม่าไปใส่ถุงไหม Die apart voor twee stuk twee stuk.
Ja, moet dat doen eerst.
อันนี้เนื้อสเต็ก เป็นกิโลเนาะ950 กรัมมีหลายชิ้น เดี๋ยวต้องไปแยกเป็นถุง ใส่ถุงเล็กนะคะ ถุงละ2ชิ้นเนาะ เพราะเนื้อยายจ๋าไม่กินนี่ก็จะเป็นของปู่กับของคุณสามีนะคะ ซื้อของมาเข้าตู้แข็งไว้แล้ว วันนี้ถ้าจะหมดเยอะ
Deze mag
เนี่ย เอาเข้าไปก่อนเนาะสตาฟเข้าตู้แข็งไว้ เวลาหิวแล้วค่อยเอาออกมา ถ้าไว้เยอะเดี๋ยวกินไม่ทัน อันนี้เดี๋ยวจะเข้าเตาอบ อบไร้ควันเลยวันนี้ ดูนะคะพ่อบ้านวันนี้ <laughs> บุญวาสนา ถ้ามีผัวไทยคงโดนเตะแล้วพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็นหน้าที่ของเขาตลอดมาใน20 ปี เอาจริงนะ เมียก็คือสั่งอย่างเดียวสำหรับการเดินช้อปปิ้ง นี่แผนกนี้เป็นของฝรั่งนะคะ The end for pickle อือฮึ End for pickle for the ginger เนี่ย อัน นี้
Ja, neemt dat mee naar binnen.
ไก่เบอร์เกอร์ของลูกชายนะ เอาไว้ตู้เย็นธรรมดา ตู้นี้ก็เป็นตู้ยายจ๋า <laughs> อันนี้ตู้อาหารสดครึ่งหนึ่งเพราะว่าตู้ในครัวจะยกให้ปู่เนาะ ก็จะมีอยู่แผนกนี้ แล้วก็ข้างล่างอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นตู้ของ พวกตะไคร้ข่าพริกไทยของยายจ๋านะคะ เนาะอาหารไม่มีอด แล้วมันจะผอมได้ยังไง พี่น้องเอ๋ย คลิปนี้นะคะ เอาบรรยากาศเนาะความยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น ในวันหยุดยายจ๋าแต่วุ่นยุ่งของฝรั่งนะคะ เพราะว่าสั่งเมียทำไม่ได้เนาะ <laughs> ซื้อมาเองก็ต้องเก็บเอง เป็นประจำของชีวิตฝรั่งบ้านนี้นะคะ
Nee, ik heb twee uit.
เนี่ย อันนี้
Pak ook mee naar binnen voor mij.
โอเค เขาจะกินสลัด เดี๋ยวจะเอาเนื้อไป นก Heb nog
Nee?
Alleen vlees heb nog
Dat zal ik lezen, maar ik heb u gevraagd, misschien groenten hebben.
groenten <laughs> เขาถามแล้วบอกไม่เอาผัก ฉันก็ไม่ได้ซื้อผักอะไรมาว่างั้นมีมะนาวมีอะไรอยู่เนาะยังขนอยู่ นี่โอ้โหขนมปัง ปะเดี๋ยวไปแบ่งเนื้อเป็น ไม่รู้มีกี่ชิ้นนะคะ เป็นถุง ใส่ถุงละ2ชิ้นเนาะไว้ให้คุณ สามีและปู่นะคะ บ้านนี้กินเนื้ออยู่2คน ลูกชายยายจ๋า เป็นฝรั่ง กินแต่อาหารไทยเขาก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่กับ เนื้อนะคะ เบิงเด้อ เวลาอยู่กับแม่นี่หมดสภาพ เวลาไปเที่ยวนี่โอ้โห ดีดดิดปิ้ว ดูสภาพคนท้อง <laughs> 2 ขีด หาพ่อไม่เจอขา โอ้โห แสงแดดออกแต่ว่าเย็นจ้อยๆเลยพี่น้องค่ะ ว่าจะพาเด็กไปเล่นน้ำไปเล่นไอ้ สปริงกาเซลเนี่ยจะยังไงอะไรนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเอาเนื้อเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะพี่น้องค่ะ ดู วันนี้ก็สบายแล้ว เอาง่ายๆเลยนะคะ ขนมปังแบบนี้เราก็ไม่ต้องทำอาหารปล่อยให้เขาทำเอง bye bye ป้าป้า bye bye ขอบคุณกับข้าววันนี้นะคะผม <laughs> รีบรีบไม่ใช่อะไรนะจะไปส่งเมียเสร็จแล้ว แล้วก็จะพาลูกไปรับรถ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้สงสัยจะต้องได้จ่าย ค่าล้อรถให้คุณลูกสาว อีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
Zijn jullie klaar? In 30 minuten is het
Jullie klaar? Kindje klaar? Klaar voor weg? อะไรเตรียมตัวเร็ว น้องไอ้
ถ้าเราได้แว่นตา
น้องไอ้
ถ้าเราได้แว่นตากันมา
โอเค น้องไอ้อยู่ไปไหม ลุกขึ้นเตรียมตัวแล้วไปเอาอีกชุดนึง extra kleren voor straks misschien nat
Mag ik mijn duikbril pakken?
เนี่ยมา
Dat is in mijn zwemzak.
Doen in je rugzak ฮะถือกระเป๋าใครกระเป๋ามันยาดาเตรียมกระเป๋ายา
Mama, die spel is van zot.
มีทั้งหมดใส่ในนี้
ยะมีอะไรหมาม่าบอกมีชุดให้เปลี่ยนไหม
Mama?
เตรียมตัวออกยายจ๋าต้องไป
Mama?
เอาจิ
เปลี่ยนชุดก่อนข้างนอกเย็นจ้อยๆเลยพี่น้องคะ
Mama?
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ชมเนาะว่าวันนี้
ถ้าเอาใส่ในกระเป๋านะ
Mama?
สนุกสนานกับเด็กยังไงนะคะยายจ๋าก็จะไปนั่งเฝ้าเด็กๆเนาะ
ถ้าเราจะเอาใส่ในกระเป๋า
โอเคค่ะสวัสดีค่ะยาดา
แต่ยังเราทำถุงออกแล้ว
ค่ะบ๊ายบายยาดา
บายบาย
ไว้ไปเจอกันที่
นี่สระว่ายน้ำ
อะไร มันไม่ใช่สระว่ายน้ำ มันเป็น springkasten มันเป็นเหมือนไอ้เขาดูดลูกยางเขาปล่อยน้ำไหลให้เล่นอะไรอย่างนั้นนะยายก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน โอเค โอเค
อันนี้ใส่ในกล่อง
อย่าใส่กระเป๋า โอเคค่ะ ไว้ติดตามนะคะวันนี้เอาความวุ่นวายมาฝากจ้า